ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า ปลดล็อกแฟนมวยเฮ ศบคชุดใหญ่เห็นชอบในการจัดการแข่งขันกีฬาได้ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ทั้งนี้โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อของแต่ละจังหวัด เริ่มมีผลบังคับ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดได้ไม่เกิน ยี่สิบ นาฬิกา จัดการแข่งขันโดยไม่มีผู้เข้าชม ระบบปิด คลอดโผศึกเชฟบุญธรรมคลอดโผเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกเชฟบุญธรรม คู่เอกเสาเอกแลกเดือดเพชรไพลิน พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า ปอนด์ วันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ถ่ายทอดสดช่องโกสปอร์ต ยอดเหล็กเพชรแลกเดือดเพชรมหาชน คู่เอกศึกเจ้า muaythai ยอดเหล็กเพชรอ้ออัจฉริยะ แลกเดือดเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ ณ เวทีมวยฝนจ้างชลบุรี เอาให้มันสมการรอคอยไปเลยนะจ๊ะแฟนมวยรับอัดฉีดแล้ว สอง ล้าน น้องแต้วสุดาพรศรีสอนดี ฮีโร่เหรียญทองแดงประวัติศาสตร์ มวยสากลสมัครเล่นหญิงโอลิมปิก เข้าพบคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด เพื่อรับเงินอัดฉีดจำนวน สอง ล้านบาท ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตาม ตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน